ผู้นำกัมพูชานะเห็นศพทหารที่ไปตุยอยู่แนวหน้าบอกว่าอย่าสู้เอากลับนะ บ่แม่นศพทหารทางฝั่งเขมรเป็นศพทหารไทยนะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุคู่สุคนนะฮุนเซนออกมาแถลงการณ์พวกเจ้า ฟังแล้วก็เป็นตาเศร้าแล้วก็เป็นตาอีตนทหารเขมรที่ ไปเผชิญหน้ากับทางฝั่งไทยที่ได้ตุยอยู่แนวตามแนวชายแดนนะ แต่ฮุนเซนกับลั่นวาจาออกมาว่าบ่ต้องเอาศพกลับมาเพราะว่าบ่แม่นทหารทางฝั่งเขมรแต่เป็นทหารทางฝั่งไทยนะ เขาตุยบ่แม่นตุยอยู่ในพื้นแผ่นดินเขมรนะตุยอยู่ในเขตแดนฝั่งพุทธนะเออนะ แบบนี้ก็เป็น
មកឃោសនាអំពីបញ្ហាថាខ្មោចស្អុយ ទ័ពខ្មែរអត់មានខ្មោចស្អុយទៅលើដីគេទេ ព្រោះយើងអត់បានចូលដីនរណាទេ។ សង្ឃឹមថាប្រជាជនថៃស្វែងរកកូនចៅរបស់ខ្លួនដែលបាត់បង់។ អាខ្មោចដែលវាស្អុយនៅតាមទល់ដែននោះ តើវាជាខ្មោចរបស់អ្នកណា បើខ្មែរអត់មានបាត់ទ័ពទេ ហើយខ្មែរក៏អត់មានចូលទៅក្នុងដីគេដែរ។ បើថាខ្មោចនៅលើដីណែឯងគឺមានតែណែឯងឃើញបញ្ជូនសារសូម្បីតែ Facebook របស់ខ្ញុំគឺចូលមកខ្ញុំកណាខ្ញុំគឺថាបង្ហោះម្ដងម្ដងគឺខាងនោះចូលមកមើលច្រើន សិតថាខ្មោចយកមិនអស់ ខាងនេះអត់មានចូលទៅក្នុងដីរបស់ណែឯងទេ។ អញ្ចឹងទេខាងថៃទេដែលសុំជូនសារទៅរកកូនរកចៅ ហើយមានបាត់កូនបាត់ចៅឬអត់? ខាងនេះគេរកគេយកមកធ្វើបុណ្យធ្វើទានអស់ហើយ។
มีแบบนี้เองเนาะนะ บ่ให้ญาติพี่น้องประกาศหาโอ้ยนะ ฟังแล้วก็ยังขนลุกนะ เขาคิดว่าชีวิตของทหารทางฝั่งกัมพูชาบ่มีค่าหรือว่าแนวใดนะ จึงได้บอกว่าต้องให้เก็บศพกลับ เขาเสียสละเพื่อแผ่นดินได้นะ ยังมโนมนาว่าเป็นทหารทางฝั่งไทยอีกนะ ฝั่งไทยเขารายงานว่าเจ็บจากคนเสียชีวิตจากคนนะ เป็นคนอ่าอยู่ จังหวัดใดเนาะม่องเสียชีวิตอยู่ม่องใดในทางไทยบอกเคยปฏิเสธเลยเขาออกมารายงานเป็นระยะระยะระยะเป็นขั้นเป็นตอนบ่เคยคาดวักคาดตอนถ้าผู้ใดเจ็บเป็นถ้าผู้ใดเสียชีวิตอ่ะ แม่นหยังคือว่าทหารทางฝั่งเขมร และทุกคนที่เสียชีวิตนะทางฝั่งไทยนั้นเขาก็เอาออกมาเบิดแล้ว เอาไปปัวหมดแล้วแล้วก็เอาให้คนที่ตุยนั่นไปให้ อ่าญาติพี่น้องบำเพ็ญกุศลหรือว่าทำพิธีกรรมตามศาสนาเขาเบิดแล้วนะ แต่ฮุนเซนนะ กับลั่นวาจาว่าบ่แม่น ศพทหารทางฝั่ง อ่าเขมรที่อยู่แนวตามแนวชายแดนที่ส่งกลิ่นอยู่ในแนวชายแดนนะ มันก็โพดโพบ่พวกเจ้านะ โพดโพได้นะ ผู้ที่เสียสละเพื่อพื้นแผ่นดินนี่เขาควรจะได้รับเกียรตินะ เขาควรจะได้ อ่า มีการเว้าถึงหรือว่ามีการไว้อาลัยที่สมศักดิ์ศรีนะ ต่อให้แพ้หรือชนะก็ควรเฮ็ดนะ เพราะนั่นคือผู้เสียสละเพื่อแผ่นดินนะ บ่แม่นเขาเสียชีวิตแล้วจะบอกว่าบ่แม่นนะ บ่แม่นทางฝั่งเขมรนะ ฝั่งไทยพู้นนะ แบบโยนอันก้อนหินไปทางฝั่งไทยนะ ปัดความรับผิดชอบไป เอ้า รอบนี้นะถือว่ายังฮอดแต่ว่าปอยเปต ถ้ารอบหน้าไทยเขาบุกไปฮอดเฮือนฮุนเซนเลยนะ แล้วชีวิตทหารของทางฝั่งเขมรเด้ที่ปกป้องฮุนเซนนะ ฟังได้ทหารเขมรนะควรจะฟังได้นะ เพราะมันบ่ได้สมเกียรติหรือว่าสมศักดิ์ศรีที่เสียสละเพื่อตระกูลฮุนเลยนะ เขาอยู่ดีมีกินนะ เขาอยู่สนุกสุขสบาย แต่ว่าทหารเขมรท่านต้องอดกินอดอยากอดหลับอดนอน สู้เพื่อตระกูลฮุน สุดท้ายแล้วมันบอกอย่าให้เอาศพกลับบ้านว้ายนะ มีแต่ผู้เดียวนี่เด้อเขาเฮ็ดนะอีหลีเด้นะ มีแต่ฮุนเซนนี่แหละที่กล้าเฮ็ดแบบนั้นกับทหารทางประเทศของตัวเอง เพราะว่าประเทศอื่นนี่จะเป็นชั้นผู้น้อยผู้ใหญ่จะเป็นชั้นใดก็อย่าขึ้นชื่อว่าเป็นทหารผู้ที่เสียสละเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ต้องเอาพวกเขากลับบ้านกลับเฮือนคืนสู่พ่อแม่ของเขาต่อให้ยังมีชีวิตหรือว่าร่างไร้วิญญาณก็ตามนะ บ่ควรที่จะทิ่มปะปล่อยนะ จะน้อยจะหลายก็ต้องกลับนะ รายงานให้เขารับรู้ ถ้าบ่อยากรายงานให้เขารู้ก็แค่เอา อ่า ศพนั้นกลับคืนนะให้กับครอบครัวของเขานะ เพื่อให้เขาได้เฮ็ดพิธีกรรมตามศาสนาของพวกเขาเองนะ บ่น่าเป็นผู้นำนี่ออกมาเว้าซี้ได้ ทหารเขมรแบบนี้ก็ยังมีกำลังใจปกป้องตระกูลฮุนอยู่วะนะ ยังมีกำลังใจสู้เพื่อฮุนเซนอยู่วะนะ อีหลีได้อยากถามแบบนั้นเลยนะ เพราะการเสียสละของพวกทหารชั้นผู้น้อยหรือชั้นผู้ใหญ่หรือว่าผู้เฒ่าหรือว่า อ่าเด็กน้อยที่ออกไปประจันหน้ากับทางอันไข่ เอฟ สิบหก ทางฝั่งไทยนั่นนะแทบจะบ่มีไผรอดนะ รอดส่วนน้อยนะแต่ตามข่าวที่ข่าวออกมาว่าทหารเขมรนั้นคือว่า อ่ามีการตุยหันหลายที่สุดนะบ่แม่นทหารไทยเนาะซึ่งทหารไทยเขาก็มีการเปิดเผยให้เห็นเป็นระยะระยะคือเขาว่าหั่นแหละนะ เขาบ่ได้ปิดข่าวหยังเลยนะ และก็บ่มีการว่าปิดบังบ่ได้มีการย้านหยังทางฝั่งไทยนะ ถ้าเกิดผู้ใดเสียชีวิตนะ อ่า ในขณะที่ออกรบนะ เขาบ่ปิดข่าวหรอก เพราะว่าเงินค่าชดเชยเขาก็หลายอีกนะ และก็ญาติพี่น้องก็สามารถทักถามเลยว่าไปอ่าถามทางกรมกองหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่แนวหน้าหรืออย่างที่ถ้าเกิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นนะ ข่าวไทยเขาบ่ได้ทิ่มไผใดนะ ข่าวไทยเขารายงานเป็นระยะระยะระยะนะ ซึ่งรายงานมันก็มาจากหัวหน้ากรมกองที่ประจำอยู่แนวหน้าปะทะกับทางฝั่งเขมรนะ เสียดายที่ทหารเขมรนะผู้กล้าทั้งหลายนั้นยอมเสียสละเพื่อตระกูลฮุนแต่บ่ได้หยังกลับมาแม้นแต่ว่าร่างไร้วิญญาณนะ เออ เห็นแล้วก็หดหู่บ่น่าจะได้ยินเรื่องพวกนี้ออกจากปากผู้นำทางฝั่งเขมรเนาะ เฮ็ดคือพวกเขาบ่มีค่าบ่มีราคาหยังเลยนะ เฮ็ดพวกเฮ็ดว่าคือทหารพวกนั้นน่ะคือหมูคือหมาแบบเออเอาไปโลดนะ อันตุยอยู่กลางป่าแล้วบ่ต้องเอากลับมา เอาไปพุ่นแหละเพราะบ่แม่นคนตัวเอง ทั้งๆที่ก็บ่ทันได้มีการลงไปกวดสอบกวดกาบ่ทันได้มีไปการไปลงเบิ่งว่ามันแม่นแท้หรือว่าบ่แท้ว่าเป็นคนในประเทศตัวเอง เป็นทหารของตัวเองหรือบ่นะ แต่กลับประกาศออกมาว่า เออนะปะอยู่ในป่าพุ่นอะเพราะบ่ต้องเอากลับมานะ ก่อนหน้านั้นฮุนเซนบอกว่า เออนะบ่ให้อ่าเอาศพทหารชั้นผู้น้อยหันกลับนะ แต่ให้เอาศพทหารที่จะเป็นทหารผู้ที่อ่าต่างชาตินะที่มาช่วยทางกัมพูชาหันเอากลับคืน แล้วเอากลับส่งไปให้ครอบครัว แต่ว่าทหารชั้นผู้น้อยบ่เอากลับ เห็นแล้วก็น่าเวทนาเนาะน่าเวทนาได้นะ ที่มีผู้นำบ่เห็นคนที่เขาเป็นชั้นผู้น้อยนะ ที่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อตระกูลตัวเอง